วันเฮงยันยังไม่แขวนนวม ความคืบหน้าของยักษ์แคระวันเฮง ซี พี เอฟ เจ้าของสถิติแชมป์โลกไร้พ่าย เพียงหนึ่งเดียวในปัจจุบัน ชนะรวด ห้าสิบสี่ ไฟ ได้รับการยืนยันจากพันโทสุภาพบุญรอด เทรนเนอร์คู่ใจ ยืนยันอาการโพรงจมูกของวันเฮงนั้นดีขึ้นมาก ล่าสุดกลับไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดที่บ้านเกิด น้ำหนักตัวล่าสุด ห้าสิบ กว่ากิโลกรัม แต่หากมีโปรแกรมชกกันจริงๆ พร้อมกับเข้าค่ายซ้อมไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ในการป้องกันแชมป์รุ่นมินิมัมเวทสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวช็อกโลกมาแล้ว เมื่อจู่ๆวันเฮงเกิดประกาศผ่านโลกโซเชียลส่วนตัวอยากเลิกชกมวย สาเหตุเพราะต้องล้างคิวจากการชกยาวนาน อันเนื่องจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า จนทำให้โปรแกรมไปป้องกันแชมป์โลกที่อเมริกาต้องถูกยกเลิกไปด้วย ด้วยเหตุสุดวิสัย ทว่าในเวลาต่อมาทาง โกลเด้นบอย โปรโมชั่นในสหรัฐอเมริกา เผยข่าวยืนยันพร้อมสนับสนุนแชมป์โลกชาวไทย เจ้าของสถิติโลก เพื่อที่วันเฮงจะได้ไปป้องกันแชมป์ในอเมริกาตามสัญญาเดิม เพียงแต่ต้องรอสถานการณ์ไวรัสโควิดให้คลี่คลายลงก่อนเท่านั้นเอง ข่าวที่สอง เวอร์กิล ออติส ดาวรุ่งพุ่งแรงประจำรุ่นเวลเทอร์เวท ที่จัดการยำใหญ่มวยเก๋าอย่างซามูเอล วากาสตลอดทั้งเจ็ดยก จนกรรมการทนดูไม่ไหว ต้องโบกระงับไฟไปจนได้ ส่งผลให้ออติสยังคงรักษาสถิติน็อกทุกไฟเอาไว้ได้สำเร็จ ไฟนี้ถือเป็นบททดสอบสำคัญ ที่ทำให้เราได้เห็นทักษะมวยสากลในด้านต่างๆของออติสมากขึ้นเพราะว่านี่ถือเป็นไฟที่ออติสยืนระยะชกนานที่สุดตั้งแต่เทิร์นโปรมา แถมตอนจบไฟดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปี ยังเรียกร้องอยากเจออดีตแชมป์โลกของรุ่นนี้อย่างคีธเทอร์แมน แดนนี่กาเซีย ชอนพอตเตอร์ซะด้วยนั่นเอง ข่าวที่สาม ฟลอยด์ เมเวเทอร์จูเนียร์เผย คู่ชกโชว์หยุดโลก ไมค์ไทสัน รอยโจนจูเนียร์ เป็นคู่มวยชกโชว์ที่น่าสนใจมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาและเขาจะไม่พลาดชมอย่างแน่นอน แต่ฟลอยด์ เมเวเทอร์จูเนียร์ปฏิเสธออกความเห็นว่าใครจะเป็นผู้ชนะในไฟต์นี้นั่นเอง